สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยเตรียมจะชวดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันซะแล้วหลังจากเกมล่าสุดแดกลาซิเกอร์เนี่ยพวกเขาแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์0-2 นะแล้วไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ 2-1 นั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยนะตามหลังเลเวอร์คูเซ่นอยู่ 13 คะแนนแล้วสำหรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคแล้วการแข่งขันเหลือแค่ 7 เกมเท่านั้นเองซึ่งทางทฤษฎีเนี่ยโอเคแหละมันก็มีโอกาสแต่เลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ใครมา 39 นัดเพราะฉะนั้นโอกาสจะมาแพ้ในช่วง 6-7 นัดสุดท้ายมันก็แอบยากอยู่พอสมควรทำให้โทมัสทูเคิลกุนซือที่จะอำลาตำแหน่ง ผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิคในช่วงจบฤดูกาลนี้ยกธงขาวเรียบร้อยนะจ๊ะโดยทูเคิลได้สัมภาษณ์หลังเกมที่แพ้ดอร์ทมุนด์ 0-2 แบบนี้บอกว่าแน่นอนล่ะการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้จบลงแล้วแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยโอเคล่ะมันเหลือโปรแกรมอีก7นัดตามทางทฤษฎีเราอาจจะทำได้แต่หลังจากจบเกมไดกาซิเกอร์เนี่ยไม่มีประโยชน์อีกต่อไปที่จะดูระยะห่างบนตารางคะแนนนั่นเองนะเพราะนั้นก็ในแง่ฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่มีคุณภาพเลยนะทั้งสองฝ่ายแต่เราเองนี่แหละที่ไม่มุ่งมั่นพอขาดความเร็วความชัดเจนแล้วก็ไม่มี passion ด้วยผิดหวังมากผมไม่คิดเลยว่าเราจะเล่นได้แค่นี้นะทีมจะต้องกลับมาเจอรูปแบบเกมแบบนี้อีกแล้วก็มันก็เกิดขึ้นอีกเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายอะไรแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยนะชัดเจนแล้วเรามีทัศนคติที่ดีไม่พอโอ้โหก็ฟาดใส่ลูกทีมไม่พอยอมแพ้ยกธงขาวตั้งแต่เหลืออีก7นัดในฤดูกาลนี้นั่นอาจจะทำให้แหมเผลอๆทูเคิลนะอาจจะไปก่อน7นัดนี้หรือเปล่าพูดจาไม่เข้าหูบอร์ดบริหารบาเยิร์นมิวนิคแบบนี้นั่นเองนะเอ้าแฟนๆคิดเห็นยังไงกับโทมัสทูเคิลอนาคตของเขาจะไปจบที่ทีมไหนและบาเยิร์นมิวนิคจะเอาใครมาคุมทีมหรือหลังจากนี้บาเยิร์นมิวนิคจะทิศทางเป็นไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะแล้วก็ยินดีล่วงหน้าเช่นเดียวกับที่ทูเคิลก็บอกกับแฟนของคุณชายชาบิโรโซและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะจ๊ะนำ13คะแนนกับอีกแค่7นัดไม่น่าพลาดถาดแชมป์บุนเดสลีกาแล้วล่ะนะสำหรับห้างขายยานะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ